เกินต้านจริงๆนะคะ ชุดคอนของคุณแม่หนูลิสของเขาแต่ละชุดนั้นแซ่บๆฟาดฟาดมากค่ะ ล่าสุดมาลงรูปชัดๆกับชุดนี้นะ ซึ่งแอดก็สะดุดตาตั้งแต่น้องโชว์แล้วนะคะ เพราะว่าขนเพชรมานี่แหละค่ะ เป็นกระบุงเลยนะคะ ที่กระโปรงของน้องค่ะ มาใส่ไว้แบบนี้นะคะ เซ็กซี่มาก ยังไม่รวมตรงช่วงหน้าอกหน้าใจนะแม่นะ ซึ่งแบบโอ้โห ตอนแรกเนี่ยเห็นเคลื่อนไหว movement อยู่มันก็เอิ่มยากจะทำใจแล้วนะคะ พอมาลงภาพชัดๆแบบ เอช ดี ทะลุมิติขนาดนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเกินต้านมากๆเลยนะคะ อะไรจะเซ็กซี่เบอร์นั้น เนียนนะ ก็เล่นนะคะ โชว์บราข้างในแบบนี้นะคะ แล้วก็วิบวับยิบยับแบบนี้นะคะ สมกับเป็นตัวแม่แฟชั่นไอคอนแล้วไม่แบบโอ้ยเห็นเนินอกเบาๆแบบนี้ แต่มันเร้าใจไปถึงไหนตอนไหนจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะ รูปร่างสุด perfect ของน้องเนาะ ซึ่งใครๆเนี่ยก็อยากได้นะคะ อะไรจะเป๊ะเวอร์ขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ส่วนข้อความถามว่าน้องมาโพสต์อะไรก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปลย่อๆให้ฟังละกันเนาะ น้องมาใน ไอ จี ของน้องค่ะ ลาลาลาลิซ่านะคะ underscore m นั่นเอง ก็มาแบบ blink คือนะคะ ก็บอกว่านี่แหละนะ เป็นการจบนะคะ World Tour ค่ะ chapter แรกนะคะ ในรอบแรกเนี่ย Born Pink Tour ของเราเนี่ย อย่างแบบสวยงามจริงๆนะคะ นี่มันคือใช่เลยนะ น้องก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่พวกเราออกมา performance นะคะ performing เออ performance เออ มา เอาพูดง่ายๆ มาแสดง outdoor นะคะ ที่ stadium แบบนี้ค่ะ แล้วน้องก็รู้สึกว่า โอ้โห นี่มันเป็น moment ที่ดีที่สุดจริงๆนะ แล้วเราก็ยังได้ดูพลุด้วยกันด้วยนะคะ เออ ใช้คำว่าดูพลุด้วยกันนะ เออแต่สี่สาวค่ะ แหม นอนฟินกันเลยทีเดียวนะคะ บลิงก็ดูสี่สาวอีกทีนะคะ เพราะว่าที่สวยกว่าพลุก็คงจะเป็น Blackpink นี่แหละนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเองสี่คนก็คงไม่รู้เรื่องนะ นั่งนอนดูพลุกันอย่างมีความสุขนะคะ อ่ะ แล้วน้องก็บอกต่ออีกด้วยนะคะว่าแหมมันช่างเป็นแบบ memory ที่มันแบบดีมากจริงๆเลยค่ะ เป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รักแล้วก็ support แล้วก็เนี่ยค่ะ take care นะ มีแบบชูนิ้ว mini heart เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ด้วยนะคะก็ต้องบอกเลยว่าน้องลิสของเราเนี่ยน่ารักขยันโพสต์นะ หลังๆพอมีทัวร์เนี่ยก็จะมาขยับแล้วก็ขอบคุณแต่ละที่ที่ไปตลอดเนาะว่าแบบอ่ะตรงนั้นเป็นยังไงตรงนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ขอบคุณที่ทุกคนมามีส่วนร่วมนะคะ ซึ่งแอดเท่าที่ส่องนะ เข้าไปดูแล้วแต่ละที่ที่เหลือจากนี้เหมือนจะโซเอาหมดแล้วนะคะทุกคน เออแต่ไม่รู้บ้านเราที่เป็นแบบ แบบยืนอะสรุปหมดหรือยังอะเออแอดก็ไม่ได้ไปดูอีกเนาะจนที่หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าทำไมมันยัดยืนเข้าไปได้เยอะขนาดนั้นนะเออก็อยากจะให้เน้นความปลอดภัยด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้แหละเหมือนเมื่อเช้าจะเห็นใน Twitter แวบๆนะ ว่ามีคนมานั่งพูดทำนองว่าแบบลิซ่าตัวจริงถ่ายรูปออกมาไม่เห็นสวยเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีคนโต้กลับว่าคุณใช้กล้องบ้านไหนถ่ายล่ะคะเออกล้องไม่ดีเองหรือเปล่า เพราะว่าแต่ละคนที่ไปเจอน้องตัวจริงก็ยืนยันว่าน้องเนี่ยสวยจนแบบกล้องเก็บไม่หมดจริงๆ ซึ่งอันนี้นะคะแอดก็เลยจะบอกเลยว่าตอนแรกกำลังจะทำคอนเทนต์นี้พอดี ส่วนน้องมาโพสต์ ไอ จี พอดี ก็เลยได้จังหวะได้ฤกษ์ยามทำพอดีนะคะว่าไม่สวยตรงไหนนะคะ เอาปากกามาวงเลยดีกว่านะคะ ไม่มีตรงไหนให้วงจริงๆนะคะ เพราะสวยมาก ดูจากที่น้องโพสต์ ไอ จี นะคะ แล้วพูดเลยค่ะทุกคนกล้องเดี๋ยวนี้คือมันหลอกกันไม่ได้ แล้วที่น้องถ่ายเนี่ยเผลอๆเป็น full frame เป็นกล้องใหญ่ด้วยนะ มันไม่ใช่แบบถ่ายแอปเอามาปรับนะจ๊ะ อันนี้คือ real เลย อันนี้คือน้องลิสของแท้แน่นอนนะคะ ซึ่งสวยมาก คือหุ่นก็ของจริงอะไรก็ของจริงนะคะ คือสวยเกินเบอร์ไปอีกค่ะ ซึ่งแอดมีแต่จะคิดว่าถ้าเจอตัวจริงเนี่ยต้องสวยกว่าในรูปแน่ๆเลยนะ อันนี้เป็นความคิดนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยดูแลตัวเองอย่างดีค่ะ รูปร่างหน้าผมต่างๆ เรียกว่าแบบใส่ใจอะคิดว่าน้องเป๊ะมากๆจริงๆ เพราะฉะนั้นไอ้ที่มาบอกว่าเอ้ยถ่ายรูปออกมาหรือแบบไปเจอแล้วทำไมไม่เห็นเหมือนในรูปเลยอะไรเงี้ย อันนี้คิดว่าไม่ใช่และน่าจะเป็นแอนตี้มากกว่านะคะ ก็ช่างเขาไปค่ะทุกคนคะ คืออาจจะตาบอดหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ถึงไม่สามารถเห็นความจริงณเวลานี้ได้นะคะว่าลิซ่าเนี่ยยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆนะคะทุกคน นี่แหละน้องก็มาพูดคุยทักทายนะคะ เข้าไปกดไลค์กด love กันเยอะๆนะคะ ยังไงเดี๋ยวแอดมาใหม่นะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเรื่องเสียงแอดด้วยนะคะ เป็นหวัดอยู่แต่ว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ว่าเสียงมันยังจะอู้อี้ออดแอดอุดอิดอะไรอย่างนี้อยู่อีกพักหนึ่งเนาะ คาดว่าอีก สองสาม วันก็จะใสเจ้า น่ารำคาญเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะคะ <laughs> วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ